นมัสการครับ
อ๋อเจริญพรแม่นบ่าวทวีคนเดิมบ่
ครับผม
อันได้ได้ได้อันเฮ็ดไอ้ได้ออกไปเล่าพัฒนานำบ่
บ่ได้บ่ได้ออกครับผมแต่บ่มีผู้เฮ็ดให้ครับผม
อ๋ออาตมาเฮ็ดอยู่
อ๋อเฮ็ดอยู่บ่ครับผม
เฮ็ดอยู่
อ๋อครับ จะเอาลง
เล่ากันยังไง
จะเอาลงทางช่อง Thavi คนเดิมบ่ครับผม
เออว่าสิให้ลงหั่นล่ะ
อ๋อ พระอาจารย์
มันเรียกหลายโพด
อ๋อ พระอาจารย์เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ครับผม
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ววันจันทร์สิเฮ็ดเออ
ครับผมเอาลงก็ลงได้อยู่ครับผม
อ๋อ
ครับ ท่านพระอาจารย์ให้ลงก็ลง ลงได้คือเก่าล่ะครับผม
<laughs> ลงไปโลดช่องสิมีคนเบิ่งหลายๆตอนนั้นเฮ็ดให้เก้าแปดพารวยอยู่ตลอดอยู่หั่นนะ
<laughs> อ๋อครับผมขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ
อืมหลวงพี่แขกนี่น่ะ
อ่า
เพิ่นรู้จักกันดอก
อ๋อครับผม
ไปขาปะเกา
พระอาจารย์แขกเนาะ
เอออาจารย์แขกหรือหลวงพี่แขกน่ะฉายาเก่าหลวงพี่แขก
พระ พระ ครับ พระอาจารย์แขกเพิ่นว่าเอิ้นหลวงพี่แขกบ่คือต้องเพิ่นพระอาจารย์ว่าซั่นว่า
แขก
เอฟ ซี คนคอมเมนต์มา
สาธุสาธุแล้วแต่แล้วแต่โยมดอก
<laughs> ครับ ครับ ผมก็สิว่าเอิ้นพระครูแขกก็จั่งใดก็บ่
บอบอบออย่าเอิ้นกันนั่นอายอายข้าเจ้าโยม
ครับ ครับ เอ่อเอิ้นพระอาจารย์ก็ได้เนาะ
เอออาจารย์แขกก็ได้หรือหลวงพี่แขกอืม
ครับพระอาจารย์แขก ครับผม
วงเล็บหลวงพี่แขกก็ได้หรือพระอาจารย์แขกก็ได้เพราะว่าเขาก็สองพรรษานึงได้โยมบ่ทันได้หลายเด้
อ๋อครับผม
อืม
อ๋อครับผมครับผมเลขกันลาวพัฒนานี่ของพระอาจารย์นี่เฮ็ดเข้าดีอยู่บ่ครับผม
มันก็เขาคือกันกับเลขง่ายหั่นล่ะเขาเลขวิ่งนี่แทบจะบ่พลาดเลยแหละเลขวิ่ง
อ๋อ ครับผมก็มี
อืม
เอฟ ซี ทักมาอยู่หลายคนอยู่ครับ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้ลงลาวพัฒนาครับ เพราะว่ามันบ่มีผู้เฮ็ดให้
อืม
แล้วก็เฮ็ดบ่เป็นพร้อม
อันนี้ก็เฮ็ดช่องวันศุกร์มันก็เข้าอยู่
อ๋อ
เขาวิ่งหาวิ่งหกนะได้หา
ครับ
เขา
อ๋อ
ฮอดเที่ยฮอดสามตัวคนละอืม
อ๋อ บางเที่ยเขาฮอดสามตัวแม่นบ่ครับ
สามตัวตรงหมดแล้วดีบ่ดีสี่ตัวหมดแล้ว
โอ้ปัดโธ่
มันสูตรเดียวกันนี่ละสูตรเดียวกันนี่ละกับหวยใหญ่เนี่ยเขาก็เฮ็ดได้
อ๋อ พระอาจารย์นี่เฮ็ดมาตลอดเลยบ่ครับผม
เฮ็ดมาตลอดตั้งแต่อยู่จุ่มสีใหม่ๆพุ่นล่ะจนเจ้าเฮ็ดก็เลยจะเปิดไมค์สนอก
ครับผม
ก็เลยสิให้โยมให้โยมก็ได้เปิดช่องของอาตมาก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อ ครับผม อ๋อ
เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่หั่นนะก็เลยสิเปิดให้เปิดช่องให้โยมก็สิได้มีชื่อเสียงขึ้นนำสนอก
ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับที่เมตตาครับผม
อืม
อ๋อ ที่ว่าหวยลาวพัฒนานั่นบ่ผม
แม่นมันออกวันจันทร์พุธศุกร์ตลอดนะจันทร์พุธศุกร์สองทุ่มยี่สิบหกนาทีออกเขากดเข้าไปลาวพัฒนาเนี่ยเขาจะถ่ายทอดสดออกลาวพัฒนา
ครับผม
สองทุ่มเนี่ยเขาจะออกถ่ายทอดสดคือหวยใหญ่เนี่ยล่ะรถ
ครับผม อืม
เขาเอาซี่โตได้ย่อมเขาจะเอาหลักพันหลักพันหลักร้อยเป็นเลขล่าง
ฟีด อ๋อ หลักพันหลักร้อยเป็นเลขล่าง
แล้วก็ แม่นหลักพันกับหลักร้อยเป็นเลขล่าง
อืม
แต่บัดนี้เลขสามตัวเขาเก่าสามตัวท้ายคือกันน่ะ
ครับผม
สาม คือหลักร้อยนี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างคันเป็นเลขวิ่งน่ะ
อ๋อครับผม
อืม
อืมสี่ตัวเนี่ยเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ผม
แม่นหลักพันกับหลักร้อยเป็นเลขล่าง
อืม ครับ
แล้วก็หลักร้อยหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่เป็นเลขบน
ครับผม
คือว่าหลักร้อยนี่เป็นเลขเป็นเลขบนล่างได้นะ
อ๋อ ครับผมพระอาจารย์
อืม
อืมเป็นแบบนั้นดอกบัดติ
เออแต่ว่าหาเราหมอกเอาหกตัวคันหกตัวเขาก็เอาหลักหลักไอ้
โอ้ย
หลักไอ้หลักแสนกับหลักหมื่นเป็นเลขล่างอันนี้อันนี้ส่วนมากเขาจะนิยมสี่ตัวดอกโยม
ครับอืม
เลขต้องบอกว่าเลขลาวสี่ตัวลาวพัฒนา
ครับมื้อนี้ ได้หลายตัวบ่ครับอ่าเลขลาวพัฒนามื้อนี้ครับผม
มันจะมีบนสามคู่ล่างสามคู่โยม
อ๋อพระอาจารย์ที่ให้เลยบ่ครับเดี๋ยวนี้
ก็หายเลยเพราะว่ามันสิบ่ทันเพราะว่าปกติเนี่ยหายแต่เมื่อวานพุ่นละเพราะว่ามันต้อง
โอ้
มันออกปุ๊บน่ะก็ต้องให้ให้ต่อต่อมือรถนะเพราะว่ามันเว้นเวลาแค่สองมือเห็นบ่หวยลาวพัฒนา
ครับ ครับ ครับมันหน่อย
มันหน่อยเฮาต้องคันหวยลาวออกแล้วมันก็เฮ็ดได้โลดนะ
ครับ ครับผม
นวดเลย
ครับผม
ให้มันค่อยดิเบิ่ง
ครับผม เอา
อืม
เอาเอาว่ามาเลยครับบัดนี้พระอาจารย์ครับผม
เอา เอาบนก่อน
ครับบน
บน บนนี่เด่นห้าแปด
บนเด่นห้าแปด
อืมแล้วตัวร่องบัดนี้
ครับ
ตัวร่องสามหก
ตัวรองสามหก
แปดสาม
แปดสาม
เอาตรงๆไปรถเด้อย่อมเหมือนบ่ต้องกลับยากดอกของอาตมาเป็นหวยคำนวณซื้อตรงๆบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างไปรถ
ครับผม อ๋อบนก็จัดบนล่างก็จัดล่างเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นก็ตรงๆไว้ซะรถนะขั้นกลับก็พากันกลับหน่อยๆเอาเพราะว่าคำนวณหลักไปแล้ว
ครับผม อ๋อคำนวณหลักแล้ว
จับหลักสิบหลักหน่วยเห็นแล้ว
อ๋อครับผม
เห็นแล้วบัดนี้เราล่างนะบัดนี้
ล่าง ครับ
ล่างนี่หกสามเด่น
ล่างนี่หกสามเด่นที่หกสามเนาะ
เออเด่นหกสาม
ครับผม
เอาตัวร่องบัดนี้
ตัวรองอันข้างล่าง
อ่าข้างล่างนี่ตัวเด่นหกสาม
หกสามตัวเด่น
อืมตัวร่องศูนย์หก
ตัวรองศูนย์หก
แปดแปด
แล้วก็แปดแปด
เออมีสามคู่เท่านั้นล่ะ
นี่สามชุดสามคู่สามหางเนาะครับเนาะ
เออบัดนี้ขั้นที่วิ่งกับวิ่งวิ่งหกกับแปดบนบวกล่างโลด
แล้ววิ่งก็วิ่งหกกับแปดบนบนบวกล่าง
อ่าวิ่งสองตัวนี่แหละบนบวกล่างอืม
ครับผม
มีแต่กันเลขบ่หลายดอกโยม
เลข
สิมีสามคู่สามคู่สิละ
ครับเลขบ่หลายตัวแต่ว่าจับเป็นหลักหน่วยหลักสิบไว้ให้เรียบร้อยแล้วพระอาจารย์เนาะ
แอนจับแยกบนแยกล่างจับหลักสิบหลักหน่วยให้เรียบร้อยเบิด
ครับโอ้มันดีคักเถอะเนาะมิแต่ไปลงทุนซื้อเอาอย่างเดียวตัวนี้ครับผม
อ้าวเสื้อรถ
ครับผม
ซอยกันต่างให้โยมมี YouTube ออกหลายๆคนเบิ่งหลายๆ
ครับผมสาธุครับสาธุครับผม
แต่ก่อนก็ออกให้เก้าแปดผ้ารวยเพชรผ้ารวย
อืม
ตลอดน่ะ
ครับผม
ตอนนี้เพิ่นบ่ไปนั่นก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นเพราะว่าหยุดไปพักหนึงแล้วก็เลยมาเปิดใหม่ให้โยมนี่ล่ะโลด
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับพระอาจารย์ครับผม
ถ้ามีบุญในร่วมกัน
ครับมีบุญวาสนาดอกผมก็ว่าบุญผมหลายสายผมยาวอยู่ที่ได้อ่าเบอร์โทรพระอาจารย์
เออ
ผมก็ว่าอยู่โอ้ยเป็นจังบุญจังคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์เพิ่นส่งเบอร์โทรมาให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ได้คุยกับพระอาจารย์ก็เป็นจังบุญจังคุณอยู่
อืม
นะครับก็ฝากนำพระอาจารย์คือเก่าล่ะฝากช่องฝาก ไอ้สุอันทุยางล่ะแนวเลขแนวตัวเลขแนวทางนำพระอาจารย์ขอนำคือเก่าล่ะเด้อครับพระอาจารย์
โทรมาโลดเออพอดีเห็นเบอร์โทรอยู่นี่ก็เลยโทรไป
ครับผมครับผมผมกะบ่กล้าโทรบันไดผมก็เกรงใจย่านบ่ทันได้ว่างนะครับผมก็ว่าอยู่ว่าสิโทรถามโค้งสุดท้ายนำพระอาจารย์แขกกันนะหลายๆหม่องที่เพิ่นได้เคยโทรมาให้บ่ทันได้กล้าโทรไปย่านเพิ่นบ่ทันได้ว่างครับ
อ่า พอดีญาติโยมของอาตมาที่เพิ่นติดตามมานะเพิ่นก็อยากเบิ่ง
ครับผม
ก็เลยออกให้เพราะว่าเขาเจ้าก็สอบเบิ่งมักเบิ่งโยมเพราะว่าเห็นลิโตนว่าซั่น
ครับผมโอ
ก็เลยเอามาสิออกให้ช่องเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
้ขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณ
เพิ่นก็ มันหลายคนเยอะโยมที่ติดตามอาตมานะ
ครับขอบ
ทั้ง อย่างๆก็เลยเอา
อืมครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ให้ความฮักความเมตตาครับผม
อืม
ครับ เอาบัดนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับอ่าเลขลาวพัฒนาของพระอาจารย์ครับผม
แม่นมีส่ำนั้นล่ะเบิดแล้ว
อ๋อหมดแล้วเนาะครับผมเนาะอ่าผมจะขออนุญาตลงคลิปเฮ็ดคลิปพระอาจารย์ต่อได้บัดนี้ครับผม
สาธุสาธุ
ครับขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อครับผม
เจริญพรเจริญพรัสาธุ
คร บผมครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี คงได้จะได้ยินเสียง อ่าพระอาจารย์แขกนะครับ คุยกับทางแอดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์แขกสำหรับลาวพัฒนามื้อวันที่สิบสองนะครับคือมื้อวันจันทร์มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นว่า ลาวพัฒนาเพิ่นเข้าดีเป็นแต่นายพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่าตัวใดแน่พี่น้องเนาะ เอางวดประจำวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเด้อพี่น้องนะครับ อ่าพระอาจารย์แขกนะครับ เพิ่นให้แนวทางลาวพัฒนามานะครับมือนี้ กับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับนี่คือตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์แขกและพี่น้องเด้อทางอุดรธานีพี่น้อง นะครับเพิ่นให้วิ่งหกกับแปดวิ่งหกกับแปดวิ่งบนหก อ่าวิ่งบนล่างนะครับวิ่งบนวิ่งล่างหกกับแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพระอาจารย์แขกเพิ่นให้แนวทางทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับข้างบนนั่นนะครับเพิ่นเด่น นะครับคือแปด ไปอ่าห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อข้างบนเพิ่นเด่นห้าแปดวงกลมที่ห้าแปดพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็สามหกแล้วก็แปดสามพี่น้องนะครับตัวกันก็คือสามหกตัวกันก็คือแปดสามตัวเด่นตัวเน้นก็คือห้าแปดห้าแปดสำหรับลาวพัฒนามืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ บนเป็นบนพี่น้องนะครับสำหรับเลขของพระอาจารย์แขกบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยหลักสิบก็คือหลักสิบพระอาจารย์เพิ่นจับมาให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อหน่อยๆชุดหน่อยๆหางบนสามชุดสามหางเน้นตัวเดียวเข็นเข็นแขนแขนก็คือห้าแปดแปดห้านะครับสำหรับข้างล่างนั่นพระอาจารย์แขกเพิ่นให้หกสามเน้นข้างเดียวเน้นตัวเดียวคือหกสามสามหกนะครับตัวกันตัวรองก็คือศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็แปดแปดพี่น้อง นะครับหวังว่าพี่น้องคงแคปหน้าจอไว้นะครับอ่าผมก็จอไว้ให้พี่น้องโดนเราได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้องมักก็ค่อยไปจัดไปหาไปซื้อนะครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับพระอาจารย์แขกเพิ่นกับเปลี่ยนเพียงแนวทางนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับผมก็มาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นำกันสู่ขู่ทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องสายลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องอยาก โศกอยากหมานนะครับอยากมีเงินใส่ นี่ใส่สินนะครับก็ลองเบิ่ง นะครับ ลาวพัฒนาของพระอาจารย์แขกงวดที่ผ่านมากับเข่าสั่นพี่น้องตามที่สอบถามเพิ่นเบิงนะครับเข่าดีอยู่พี่น้องนะครับเข่าตลอดนะครับฝากพี่ฝากน้องสู้ครูทุกคนนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับลาวพัฒนา ของพระอาจารย์แขกเด้อพี่น้องเด้อนะครับข้างบนเพิ่นให้เด่นนะครับที่ ห้าแปดวงกลมที่ห้าแปดข้างล่างเพิ่นให้เด่นที่หกสามวงกลมที่หกสามนะครับตัวที่วงกลมคือตัวกันตัวรองนะครับพี่น้องเนาะตรงๆเลยพี่น้องนะครับเพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องไปจัดไปหาไปซื้อนะครับบ่มักกับเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ นะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับในคลิปของพระอาจารย์แขกทางอุดรธานีนะครับผม ทวีคนเดิมขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อนะครับพระอาจารย์แขกที่ท่าน นะครับที่พระอาจารย์แขกให้ความหักความเมตตานะครับความสงสารจากข้างช่องน้อยๆช่องนี้นะครับที่ส่งแนวทางลาวพัฒนาพร้อมกับส่งแนวทางเลขใหญ่งวดประจำวันที่หนึ่งที่สิบหกมาให้ทางช่องได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันบุญลายแสเงาพี่น้องนะครับที่ได้เบอร์เพิ่นนะครับพี่น้องมาแล้วเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งกดติดตามให้ลูกให้หลานนำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะครับเสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องเขามาเบิ่งให้ลูกให้หลานตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องคงแล้วก็จะข้ามโฆษณานะครับโฆษณาก็เบิ่งให้ลูกให้หลานนำแน่พอได้คานหมกน้ำมันพอได้ใครหนีรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องนะครับวันนี้ก็เดินทางมาทางสารคามนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนอนอยู่สารคามพี่น้องนอนอยู่น้ำหลวงปู่อยู่วัดพี่น้องนะครับเขียนอูนอนเมื่อคืนนี่พี่ละพี่น้องนะครับก็จะติดตามน้ำหลวงปู่หลายๆหม่องหลายๆบอนมาฝากพี่ฝากนอนตอนป่าตอนลุงนะครับเพราะว่าเบิดแล้วก็จะกวยขึ้นกับชุมแพพี่น้องประมาณ สองสามคืนพุ่นละพี่น้องเนาะอาสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปพระอาจารย์แขกลาวพัฒนาไว้เพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะได้มีมาพี่น้องนะครับเงินทองไหลมาที่มากคือจังสายน้ำบ่ขาดสายมีแต่คนหักคนหอมลำลำรวยๆงวดประจำวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับลาวพัฒนาพระอาจารย์แขกนะครับเฮงๆปังๆด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ